อ๋อร้านนี้ขายพวกกระดาษไหว้เจ้า ทั้งของไหว้เจ้าทั้งของคนตายด้วย เปิดมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็ประมาณ80 ปีได้แล้วมั้งรุ่นที่3ค่ะ ที่อื่นไม่มีแล้วก็จะมีพวกกงเต็งเนี่ยที่อื่นคือเขาไม่ได้แถวนี้นะพูดถึงแถวนี้เมื่อก่อนแถวนี้จะทำเกือบทุกร้านทำเองเดี๋ยวนี้จะซื้อเอา นะฮะแล้วพวกเผาเราก็ทำเอง เราทำหลายตัวเหมือนกันนะ ก็คือสมมติว่าไหว้เจ้าก็จะเป็นของไหว้เจ้าไหว้คนไหว้บรรพบุรุษก็เป็นของบรรพบุรุษไม่เหมือนกัน อย่างว่าบรรพบุรุษเนี่ยเราจะของไหว้คนตายถูกไหมฮะปู่ย่าตาทวดอย่างเงี้ยก็จะมีพวกกิมจั่ว องแซจี้พวกแบงค์พวกเหรียญพวกทองแท่ง เนี่ยแล้วก็พวกบ้านพวกอะไรพวกรถอย่างเงี้ยไหว้ได้หมดเลย อุปกรณ์ก็ที่เราคนเป็นๆอยู่อะมีทุกอย่างขาย อย่างช่วงเชงเม้งจะมีขายทุกอย่างเลยเสื้อผ้าสวยๆอะไรมีทุกอย่าง ที่เราคนเป็นๆอยู่อย่างเงี้ยใช้เนี่ยคนตายก็ใช้เหมือนกับเรา ฮะ แล้วส่งไหว้เจ้านี่ก็จะเป็นแบบว่า ไหว้เทศกาลอะไรมันจะมีหลายเทศกาลอีกนะไหว้เทศกาลตอนนี้ไหว้พระจันทร์ใช่ไหมก็จะมีพวกเป๊ะเซียนเตี๋ยพวกบ้านที่เป็นบ้านสวยๆอะไรเงี้ยบ้านของเจ้าแม่กวนอิมอะนะแล้วก็จะมีเทียนเถาจี้ มีเป๊ะเซียนเต้ามีปอมีไฉป้อที่เป็นรูปก้อนทองอ่ะก้อนทองโบราณนะฮะ แล้วก็มีจุกจิกกับพวกอวงมึงอะไรพวกเนี้ย พวกของสวยๆงามๆอ่ะคือเทศกาลนี้จะเป็นของเทศกาลสวยๆงามๆค่ะเราทำทุกอย่างเลยค่ะ ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ส่งก็แล้วแต่เขาต่างจังหวัดก็มีเขาก็ซื้อมาเขาสั่งมาแล้วก็ส่งคนส่งไปอย่างเงี้ย เพราะว่าหลังใหญ่ๆนี่ก็มีนะส่งไปต่างจังหวัดเนี่ยมี บางทีแล้วก็เขาก็จ้างรถไปอย่างเงี้ยจ้างรถเราแบบว่าให้เราหารถให้เขาอะ สิ่งที่ใช้ในการไหว้พระจันทร์ค่ะก็จะมีที่หลักๆเลยนะคะมีโป๊เซียนเตี๋ยโป๊เซียนเต้า ไฉป้อเล็กๆอะนะ แล้วก็มีบ้านอันเนี้ย แล้วก็จะมีเผา นะแล้วจะมีข้อซีเป็นชุดๆหรือเป็นดอกบัวก็ได้นะหว่องมึง ห่วงมึงที่จะมาห้อยคือของประดับที่สวยๆงามๆใช้ได้หมดเลยค่ะกงคนที่เขา ไหว้แล้วเขาได้ผลเนี่ยเขาก็ไหว้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะแต่ถ้าคนที่เขาบอกว่างบประมาณน้อยๆเขาก็เอาหลังเล็กๆก็พออะไรเงี้ยที่เผาไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยเขาก็เอาเล็กหน่อย เราอาศัยที่ว่าเราขายของแบบเขาเรียกว่าซื่อสัตย์อะ ซื่อสัตย์กับลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเขาจะ ตั้งแต่ตอนที่เขายังมีกำลังที่จะเดินมาได้เขาก็เรียกลูกเรียกหลานเชิญพาเขามาอย่างเงี้ยแล้วก็มาซื้อ คือมันเป็นความสุขใจนะคะทำแล้วมีความสุขใจว่าเราเนี่ยทำเพื่อให้เขาก็ไปไหว้พระไหว้พระไหว้เนี่ยไหว้อะไรเงี้ยไหว้เจ้าเงี้ยนะ มันเป็นความสุขใจอย่างหนึ่งทำแล้วสบายใจ
เป็นร้านขายกระดาษไหว้เจ้านะคะก็จะว่าขายเกี่ยวกับของที่ใช้ในการไหว้เจ้าทุกชนิดของคนจีนนะคะก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นอันเนียเต็งเป็นงานก่งเป็นงานโคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นช่วงตรุษจีนก็จะเป็นพวกป้ายเป็นของไหว้เจ้าของไหว้ไฉซิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะประมาณ80ปีแล้วอะค่ะ ก็ตอนนี้เป็นรุ่นที่4แล้วค่ะ อ๋อก็พอดีว่ามันเป็นธุรกิจของที่บ้านอะนะคะจริงๆโดยส่วนตัวก็จบวิศวะอุตสาหการมาค่ะแล้วก็ทำงานวิศวะมาพักหนึ่งแล้วก็เห็นว่าทางคุณแม่ไม่มีคนช่วยก็เลยออกจากงานมาแล้วก็มาช่วยงานคุณแม่ก็เอาความรู้ที่ได้จากการไปเรียนมาแล้วก็มาพัฒนาที่ร้านนะคะ ตอนนี้ก็ดูเรื่องของการดูแลสต็อกดูแลระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามทำในสิ่งที่สามารถทำได้เนาะเพราะว่าเราจะต้องตระหนักถึงว่าเขาทำเปิดกิจการมาแล้วหลายปี นะคะเราไม่มีประสบการณ์พอเราก็ต้องพยายามที่จะคุยกันพยายามที่จะเอาความรู้ของที่เรามีมาแชร์เพื่อที่จะดูว่ามันสามารถที่จะใช้ด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเท่าที่เห็นที่ร้านก็จะเป็นระบบเก่าจะเป็นระบบโชห่วยอะไรประมาณนั้น ก็เป็นความแปลกมั้งคะก็ถ้าเกิดมีคนถามว่าที่บ้านทำอาชีพอะไรก็จะเป็นอาชีพที่เขาไม่ค่อยรู้จักกันก็เป็นความแปลกก็จะมีคนถามเพิ่มไปอีกว่าทำไมมันเป็นอาชีพเกี่ยวกับอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เล่าเรื่องเยอะ <laughs> ค่ะ ถ้าพูดถึงความแปลกของที่ร้านก็จะเป็นส่วนใหญ่งานฝีมือเนี่ยเราจะทำเองนะคะ ก็อย่างที่เห็นทั้งหมดเนี่ยที่ก็อย่างเช่นอันเนี้ยเต็งเนี่ยร้านอื่นเขาอาจจะไปรับมาจากที่อื่นที่เขามาส่งเนาะก็จะแบบคล้ายๆกันทุกร้าน แต่ถ้าเกิดเป็นของที่ร้านเราเนี่ยจะทำเองค่ะ ก็จะเน้นใช้เวลานานนิดนึงงานฝีมือหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสวยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะสั่งล่วงหน้าค่อนข้างจะเยอะค่ะ ค่อนข้างจะทั่วประเทศนะคะ ก็บางคนก็ให้ส่งเชียงใหม่ บางคนก็ปัตตานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งให้เรา บางลูกค้าจะมาดูเองที่ร้านซะมากกว่า แล้วก็จะสั่งของไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมาซื้อธูปซื้อเทียนไปทำบุญฮะ ที่วัดสุทัศน์ครับ เดือนละครั้งครับ ก็แถวนี้เขาขายส่งโดยตรงครับ ก็มีสินค้าก็หลากหลายดี ราคาก็เป็นกันเอง คุณภาพดีฮะดี ก็อัธยาศัยดีฮะ อ๋อผมอยู่แถวตลาดน้อยครับ เดือนละครั้ง
ขายมา20 กว่าปีแล้ว ก็ขายกระดาษไหว้เจ้าพวกนี้เมื่อก่อนขายเยอะขายส่งด้วย มีเหรอ ก็กระดาษไหว้เจ้ามีธูปเทียนอ่ะก็มีสารพัดทุกอย่างอ่ะมีธูปเทียนกระดาษไหว้เจ้าไหว้คนตายคนเสียไหว้เจ้าอะไรพวกนี้ค่ะของทางเอาไว้ไหว้คนตายไหว้บรรพบุรุษ อันนี้ใบเบิกทาง ใบเบิกทางก็แปลว่าข้างในมันจะมีมนต์อยู่ในนี้ใช่ไหมถ้าคนที่เพิ่งเสียเขาไหว้อย่างนี้ไป เขาใบนี้เหมือนกับว่าเขามีมนต์อาจจะปลดอีแล้วก็ไปเปิดทางให้ ไปไหนมันจะสะดวกหน่อย ใช่ไหมไปไหนก็จะสะดวกหน่อยแล้วพวกนี้เหรอเนี่ยแบงก์กองเต็กพวกนี้อ่ะ คือตังก็เผาให้ไปใช้ พวกนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เป็นตังกิมจั่วให้เข้าไปใช้ที่คนเสีย ไหว้บรรพบุรุษเนี่ยเขาเพิ่งเสียต้องใช้อย่างนี้ นะใช้แบบนี้เขาไหว้แบบนี้ไหว้เจ้าไหว้เจ้าก็อีกแบบหนึ่งไหว้เจ้าอันนี้ไหว้ไม่ได้ไหว้เจ้าก็ต้องตัวกิมอย่างนี้ ไหว้เจ้าก็ต้องใช้ตัวกิมอย่างนี้เป็นมัดมัดอย่างนี้ เป็นมัดมัดอย่างนี้แล้วก็ไหว้หญิงเตี๋ยอันนั้นเป็นแผ่นๆใหญ่ๆ คือไหว้เจ้าคือถวายขึ้นบนสวรรค์อ่ะขายดีเหรอ พูดถึงขายดีนะมันก็ขายดีทุกอย่างอ่ะแต่ไม่แน่มันก็แล้วแต่ช่วงๆ คือกินแจก็ขายอีกแบบหนึ่ง ไหว้พระจันทร์ก็ขายอีกแบบหนึ่งไหว้พระจันทร์ก็ขายพวกอะไรตุ้งตุ้งติ้งติ้งแขวนกล่องอะไรพวกนี้พี่ประดิษฐ์ประดอยอะไรพวกนี้ แล้วถ้าศาสตร์จีนน่ะเขาก็ซื้อไปไหว้บรรพบุรุษก็ใช้พวกนี้กิมจั่วพวกนี้ทั่วๆไปกับธูปเทียนแล้วธูปเทียนทั่วๆไปเขาก็ซื้อไปไหว้พระไหว้เจ้าก็บรรพบุรุษของฉันน่ะเขาก็ขายอย่างนี้อ่ะพ่อแม่ฉันขายอย่างนี้ตั้งแต่เล็กๆมันก็อยู่ในดองกระดาษเนี่ย แล้วฉันก็เลยมาเปิดขาย เราเหรอ ก็ ตอนนี้เราก็คิดว่า ร้านเราก็มีของเราเองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำเองขายเองบางอย่างก็สั่งเข้ามาสั่งมาจากโรงงาน เยอะที่สุดกระดาษราคาเหรอ มันก็ ราคามันก็เหมือนกันอ่ะขายมันก็ขายเหมือนกันอ่ะมันก็พวกนี้มันก็แบบว่าอาศัยขายเยอะถูกเยอะ บางคนเข้ามาซื้อเขาก็ถามแล้วก็ไปเทียบเขาบอกถูกเยอะเวลาใช่แล้วมันก็ต้องดิ้นรนเข้ามาในนี้อ่ะเวลาเข้ามาในนี้ซื้อก็ต้องถูกกว่า แล้วของก็ดีกว่าด้วย
ทำไมของถึงดีกว่า
<laughs> แล้ว พวกนี้มันจะของมันจะมีเกรด A เกรด B แล้วมันมีหลายโรงงานทำบางโรงงานทำออกมามันสวยบางโรงงานมันทำไม่สวย มันพวกนี้มันมีหลายเกรดหลายแบบอ่ะพูดอย่าง สินค้าทุกอย่างมันก็ต้องมีหลายอย่างทั้งนั้นอ่ะใช่ใช่มีให้สินค้า
อ๋อมาซื้อของครับ เกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ใส่ในเทศกาลกินเจครับผมเตรียมล่วงหน้าก่อนนี้แหละแต่ว่ามาเริ่มทยอยซื้อของมาเรื่อยๆครับ ใช้งานจะได้งานเทศกาลกินเจ ครับผมก็เกี่ยวกับพวกธูปเทียนกระดาษไหว้ ครับผมแล้วก็พวกชุดที่จะใช้ชุดเพ้าที่ใช้ในงานกินเจนี่แหละครับก็ตอนช่วงเทศกาลครับจะเป็นพวกตรุษจีน เทศกาลที่เกี่ยวกับที่ต้องใช้เกี่ยวกับของจีนเนี่ยครับตรุษจีนกินเจอะไรอย่างเงี้ยครับคือด้วยสินค้าที่มันหลากหลายมันสามารถให้เรามาที่เดียวแล้วมันจบในการซื้อของครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกธูปเทียนด้วยราคาด้วยอะไรด้วยครับ
วันนี้มาซื้อธูปค่ะ อย่างเดียวค่ะ ก็บ่อยนะคะ ใกล้บ้านค่ะ แล้วก็มีของเยอะดีค่ะถูกค่ะ ถูกกว่าที่อื่นเยอะค่ะ เยอะค่ะ ก็กระดาษไหว้เจ้าหรือของกินอะไรอย่างเงี้ยซื้อบ่อย เพราะมันใกล้บ้านด้วย
สวัสดีครับผมชื่อเชนครับอายุ30ปีครับผมประมาณ20กว่าปีแล้วครับที่บ้านขายของมาประมาณ20กว่าปีแล้วครับ นิเทศศาสตร์ครับ ก็เรียกว่าสานต่อเพราะว่าพ่อแม่เขาปูพื้นฐานมาให้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็มีเหมือนกับ เรียกว่าไงดีอะชีวิตเราก็อยู่กับ ผูกพันกับตรงนี้ครับมันก็เลยน่าจะง่ายกว่าที่จะ ทำต่ออย่างเงี้ยครับผม รู้สึกยังไงก็รู้สึกมีความสุขเวลา มันเป็นเขาเรียกว่าวิธีการเชียร์ขายวิธีการดึงดูด เสนอขายให้กับคนที่ซื้ออยากว่ายังไงดีเอ๊ะจะซื้อดีไหมดีไหมแต่พอเราแนะนำวิธีการใช้การไหว้แล้วก็ผลตอบแทนหรือผลลัพธ์ที่จะมาอะไรอย่างเงี้ยความเชื่อของเขาเนี่ยแล้วเขาคอยตามเราได้แล้วซื้อของเราเรารู้สึกดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ